สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ วันนี้เราอยู่กับ Secret Hirono ข้อ สอง ซึ่งไม่ใช่ไซส์ธรรมดา แต่เป็นพี่เรือไซส์ยักษ์ Limited สองร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ ทุกคนรู้โลกรู้นะคะว่าฟ้าดินเนี่ยไม่เคยเป็นใจในการตามหา Secret น้อง Hirono ให้กับเราเลยค่ะ เพราะแกะมาตั้งแต่คอหนึ่ง คอสอง คอสาม มาจนถึงคอสี่เนี่ย Secret ก็ไม่เคยเดินทางมาหาเราเลยสักครั้งเลยค่ะ แต่ในเมื่อโชคชะตาไม่เป็นใจนะคะ เราก็ขอใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยค่ะ ในการซื้อ Secret น้อง Hirono คอสองมาซะเลย แต่ซื้อทั้งทีไม่ขอซื้อไซส์ธรรมดาค่ะทุกคน แต่ขอซื้อเป็นพี่เรือไซส์ยักษ์ The Unknown Journey Limited สองร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะให้ทุกคนได้ชมความงามของพี่เรือยักษ์กันแบบเน้นๆเลยค่ะ และเรานะคะเคยทำคลิปรีวิวความหมายของน้องเรือกันไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเบิกตัวพี่เรือไซส์ยักษ์ค่ะ พี่มาแล้วค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่กล่องมันใหญ่มากแล้วก็หนักมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราขอแกะแบบเร็วๆแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกรีดกล่องออกมาแล้วนะทุกคน สิ่งแรกที่เราจะเจอนะคะ เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่แกะช้างยักษ์เลยนะทุกคนก็คือเป็นซับในนะคะ เป็นโฟมไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ยหนักกว่าช้างอีกปะ หลังจากที่เราเอาลังกระดาษออกไปนะคะ แล้วก็โฟมที่กันกระแทกพี่เรือยักษ์ของเรามารอบทิศออกไปแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับแพ็กเกจจิ้งที่เป็นไม้แบบนี้ค่ะ ซึ่งเหมือนกับตอนที่แกะพี่ช้างยักษ์เลยนะทุกคน จุดแรกเนี่ยก็จะเป็น innerflow นะคะ X กับคุณหลางนั่นเองเนาะ แล้วก็จะเป็นรูปของพี่เรือยักษ์ที่ทำหน้าตาแบบเศร้าสร้อยมากนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของ Hirono นะคะ แล้วก็ชื่อตัวว่า Unknown Journey ค่ะทุกคน แล้วก็ระบุไว้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Limited สองร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ และความเลิศสุดปังของกล่องนี้นะทุกคนก็คือการที่เขาเนี่ยแถมประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วยค่ะ เพราะตอนที่เราแกะช้างยักษ์นะ กล่องนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แถมอันนี้มาให้นะทุกคนกว่าจะแกะกว่าจะขันออกมาได้เนี่ยใช้เวลานานมากเลยค่ะ แล้วตรงด้านข้างนะคะ ก็จะมีเขียนว่า innerflow นะคะ all things for art ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะชมความอลังการของพี่เรือยักษ์กันเลยดีกว่าค่ะเอ้ยมัน
พูดอะไรก็พูดพูด
ขันได้อยู่ โอ้ยมันแข็งมาก มาดูถูกดูแคลนเสร็จแล้วมุมสุดท้ายแล้ว
โอเค
หมดไปแล้วค่ะทุกคนกับช่วงเวลาที่แสนจะยากลำบากนะคะ กว่าเราจะไขน็อตออกมาทั้งสี่มุมได้เนี่ยคือแบบเสี้ยนตำไม่รู้กี่รอบแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ แกะออกมานะคะ สิ่งแรกที่เจอเนี่ยก็ไม่ใช่พี่เรือยักษ์ค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นถุงมือนั่นเองนะคะ ที่เขาจะแถมมาด้วยนะ ถุงมือจริงๆนะทุกคนแบบนี้เลยค่ะ ผิวสัมผัสแบบนุ่มละมุนนะคะ แล้วก็จะมีเขียนแบบ inner flow ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นใบ cer ของพี่เรือยักษ์นะทุกคนโห ดูพรีเมียมมากนะคะ มีการเขียนชื่อว่า inner flow เนาะแล้วก็เป็นแบบคอนเซปต์ของเขานะ เราเนี่ยแอบชอบมากกว่าตอนที่แกะช้างยักษ์นะ และใบนี้นะคะก็เป็นใบ cer ค่ะทุกคนก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปของพี่เรือยักษ์ด้วยค่ะ แล้วก็เขียนว่า inner flow X กับคุณหลางนะคะ แล้วก็เป็นชื่อ Hirono Unknown Journey ค่ะ แล้วก็มีระบุไว้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ หนึ่งเจ็ดหก จาก สองร้อย ตัวค่ะ และความพิเศษก็คือมีลายเซ็นของคุณหลางที่เซ็นสดๆด้วยค่ะ แล้วตรงบริเวณด้านล่างนะทุกคนมันก็จะมีการเขียน detail ไว้ว่า material ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นเรซินค่ะ ขนาดของพี่เรือยักษ์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบคูณสามสิบคูณสามสิบสอง เซนค่ะ แล้วก็ผลิตขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ และตรงนี้นิดนึงนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนกับการปั๊มนูนเล็กๆเนี่ยเพื่อให้เป็นใบ cer ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ และใบนี้นะคะก็จะเป็นใบ Collector Guide ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นรูปของพี่เรือยักษ์นะคะ แล้วตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าพี่เรือของเราเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมเพียงแค่สแกนดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะฝังชิปไว้ข้างในนะคะ อีกใบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประวัติศิลปินค่ะ หมดแล้วทุกคนสำหรับแฟ้มที่แถมมาพร้อมกับพี่เรือยักษ์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชำแหละพี่เขาออกมาแล้วทุกคนบอกได้คำเดียวเลยนะว่ามันแบบทุลักทุเลมากๆนะคะ กว่าจะดึงพี่เขาออกมาจากลังได้เนี่ยทรมานมากยิ่งกว่าช้างอีกอะทุกคน แต่ว่าพอแกะออกมานะคะ ก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขา save พี่ดีมากๆเลยนะคะ มีการอัดโฟมไว้อย่างแน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแน่นขนาดไหนค่ะทุกคน นี่นะ ชั้นแรกนะทุกคน ดูดิ แล้วยังห่อผ้าไว้แล้วก็มีโบผูกแบบนี้ด้วยนะ และยังมีโฟมอีกชั้นหนึ่งค่ะ พอแกะไปได้สองชั้นนะทุกคนแล้วเจอเขาห่อผ้าสีขาวมาแบบนี้เนี่ยคิดดีไม่ได้เลยทุกคนมันมีความหลอนนะคะ แต่ว่ายังดีที่เขาผูกโบมานะ ตื่นเต้นมากนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างใน ทุกคนพร้อมไหม แกะเลยนะ และนี่ก็คือ พี่เรือยักษ์ค่ะ โอ้โห ต้องทุลักทุเลหน่อยนะทุกคนหนักมากอะตัวนี้เราว่าหนักกว่าช้างจริงๆนะ กล้ามขึ้น กล้ามขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว และนี่นะคะก็คือพี่เรือยักษ์ของเราค่ะทุกคน คือความสวยมันกระแทกตามากๆเลยนะคะ ดูความเงาความวาว ความสวย detail ต่างๆ คือแบบมันสวยมาก สวยตาแตก สวยน้ำตาไหลนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ มาดูกันที่ detail กันบ้างค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะจะเหมือนกับตัว secret แล้วก็ตัวกล่องดนตรีเลยค่ะทุกคน ทั้งที่หมวกนะคะ แล้วก็ท่านั่งของ Hirono แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะคะ ที่อยู่บนเรือกระดาษเนี่ยเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่มีแค่จุดเดียวนะคะที่แตกต่างกันนั่นก็คือฐานที่เป็นน้ำตรงนี้ค่ะ ถ้าตัว secret แล้วก็ตัวกล่องดนตรีเนี่ยเขาจะมีฐานที่เป็นน้ำเนี่ยเล็กๆเนาะไม่กว้างมาก แต่พอเป็นพี่เรือยักษ์เนี่ยฐานจะกว้างแผ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน และที่ฐานนะทุกคนมันก็จะเป็นการบุกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีเขียนว่า Inner Flow X กับ lang และจุดเด่นที่สุดของงานชิ้นนี้ก็อยู่ที่การลงสีค่ะ เพราะถึงแม้ผลงานชิ้นนี้นะคะ จะผลิตมาจากเรซินแต่เขาก็มีการลงสีให้เหมือนเป็นเซรามิก มีความมันความแวว ความวาวนะคะ เล่นแสงเล่นไฟสุดๆเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากงานส่วนใหญ่ของคุณ lang นะคะ ที่มักจะลงสีให้ออกผิวสัมผัสแบบด้านๆค่ะ และทุกคนคิดดูดิถ้างานชิ้นนี้นะคะ ไปอยู่ในตู้ที่มีแสงไฟสาดส่อง หรือจะเอาไปตกแต่งบ้านก็ต้องสวยตาแตกแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากจะเก็บพี่เรือยักษ์นะ เราแนะนำว่าให้รีบเลยค่ะ ก่อนที่ราคาจะพุ่งไปมากกว่านี้ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ กับผลงานชิ้นนี้ของคุณ lang และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะสำหรับเรานะในฐานะแฟนคลับ Hirono ทุกคนตั้งแต่แกะมาเนี่ยเราให้พี่เรือยักษ์เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเพราะทั้งสวยทั้งดูแพงนะคะ ซึ่งก็แพงจริงอะทุกคนแต่พอแกะออกมาก็รู้สึกแบบคุ้มค่ามากนะคะ ที่ได้มาครอบครองค่ะ เพราะว่าสวยตาแตกจริงๆค่ะทุกคน และถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ของเรา หรือใครอยากเห็นเราแกะน้อง Hirono ตัวไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บาย
สี่มุมเลยปะ
สี่มุมเลย อันนู้นมัน อย่ามาดูถูกดูแคลนกันซะให้ยากนะโอ้ยมันแข็งมาก
แล้วขนาดห้ามขำหันเข้าหาตัวเอง
คุณอยากรู้จักเขาให้มากขึ้น หรือเราดูก่อนว่ามันคืออะไร
ของอุปกรณ์เสริมถุงมือไง
มันคือถุงมือข้างล่างมันเห็นอยู่
เออถุงมือโอเค
เราก็จะเจอกับถุงมือเลย
เออ